สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำพูนะคะ ขอนำทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเรียนรู้สู่การสร้างอาชีพไปด้วยกันกับพวกเราชาวสดพหนองบัวลำพูนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกะหรี่ปั๊บไส้ไก่กันค่ะกะหรี่ปั๊บนะคะเป็นอาหารว่างที่ ทานคู่กับอะไรก็อร่อยนะคะ วิธีการทำง่ายไม่ซับซ้อน ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะ งั้นเราไปเรียนรู้กับคุณจอยกันเลยค่ะ
มันเทศต้มสุก เนื้ออกไก่บด น้ำตาลทรายเกลือป่นสามเกลอ ผงกะหรี่ เนยสด วิธีการทำไส้ไก่นะคะ เริ่มต้นด้วยนำเนยสดลงกระทะใช้ไฟกลาง จากนั้น เนยละลายเรียบร้อยแล้ว ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยหรือสามเกลอลงไป ผัดให้ส่วนผสมหอมและสุกก่อน เติม เนื้ออกไก่บด ผัดเนื้ออกไก่กับสามเกลอให้เข้ากัน เมื่อไก่สุกดีแล้วก็มาปรุงรสกันเลย ใส่ผงกะหรี่ น้ำตาลทราย เกลือป่น ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จนมีลักษณะแห้ง ใส่มันเทศต้มสุกลงไป ผัดส่วนผสมให้เหนียวเป็นเนื้อเดียวกัน พักไว้ให้เย็น ส่วนผสมแป้งชั้นนอก แป้งสาลี น้ำเย็นจัด น้ำมันพืช เกลือป่น น้ำตาลทราย วิธีทำแป้งชั้นนอก นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่อ่างผสม นำเกลือกับน้ำตาลทรายและน้ำมันพืชผสมให้เข้ากัน เทลงในส่วนผสมของแป้งที่เราเตรียมไว้ จากนั้นนวดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเติมน้ำเปล่าหรือน้ำเย็นจัดลงไป นวดส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนนุ่มมือ จากนั้นแบ่งแป้งเป็น สิบหก ก้อน ส่วนผสมแป้งชั้นใน แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำมันพืช เกลือป่น มาผสมแป้งชั้นในกันเลยค่ะ นำแป้งสาลีลงอ่างผสม นำน้ำมันพืชกับเกลือผสมให้เข้ากัน เทลงในแป้ง นวดส่วนผสมให้เป็นก้อน จากนั้นแบ่งแป้งเป็น สิบหก ก้อนเท่าๆกัน เดี๋ยวเรามาขึ้นลายแป้งกะหรี่ปั๊บกันเลยนะคะ โดยการนำแป้งชั้นนอกแผ่ออกให้เป็นวงกลม นำแป้งชั้นในมาใส่ตรงกลาง จากนั้นหุ้มแป้งให้มิดนะคะ พอเราหุ้มมิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราคลึงหน้าแป้งให้เรียบและมีลักษณะกลมค่ะ พักแป้ง สิบ นาทีค่ะ คลึงแป้งครั้งที่หนึ่ง โดยการนำแป้งที่พักไว้ หงายจากด้านล่างขึ้นมากดแป้งลงเล็กน้อย คลึงให้เท่าหนึ่งฝ่ามือ ม้วนเล็กๆเข้าไปรอบที่หนึ่ง ทำอย่างนี้สองรอบนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะคลึงเพื่อให้เกิดลายก้นหอยที่สวยงามค่ะ จากนั้นพักแป้งอีกสิบนาที นำแป้งกะหรี่ปั๊บมาตัดครึ่ง แป้งกะหรี่ปั๊บหนึ่งชิ้นจะสามารถทำกะหรี่ปั๊บได้สองตัว จากนั้นหงายลายตัดขึ้นมา คลึงแป้งให้มีลักษณะกลมรี แป้งก็ต้องมีลักษณะบาง คลึงได้ที่แล้ว กลับด้านแป้งที่มีลายลงด้านล่าง ใส่ไส้ บีบริมแป้งให้สนิท เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็ขลิบเกลียวจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งให้มีลักษณะรี ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกตัว นำน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟกลาง จากนั้นใช้แป้งชิ้นเล็กๆเทสดูว่าน้ำมันร้อนได้ที่หรือยัง เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนำกะหรี่ปั๊บของเราลงทอด ทอดไปเรื่อยๆจนได้สีตามต้องการ จากนั้นนำกะหรี่ปั๊บขึ้นจากน้ำมัน สะเด็ดน้ำมัน ทิ้งไว้ให้เย็น
แล้วค่ะกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ของพวกเราสูตรแป้งบางกรอบของเราชาวสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำพูนะคะท้ายที่สุดนี้นะคะครูจอยขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ มาสมัครฝึกอบรมเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้กับพวกเราชาวกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยมาสมัครฝึกอบรมในสาขาต่างๆได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศแล้วเจอกันนะคะ พวกเรารอคุณอยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ